เวลาผัดให้เด็กกินน่ะ จะต้องแบบประมาณเนี้ย น้ำผัดประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เด็กเขาจะชอบมากเลย ก็ผัดฟักทองให้พี่คิมไหม พี่คิมถามว่ามิทำอะไร ไข่ไม่ต้องสุกมากนะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่เนื้อวัวลงไปเลย ใส่น้ำปลานิดนึง ตามด้วย ฟักทองนะเพื่อนๆนะ คนมากไม่ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวฟักทองมันจะเละนะเพื่อนๆนะ เราก็ปรุงเครื่องไปเลย ใส่ผงนัวลงไปนะเพื่อนๆนะ ผงนัว ผัดฟักทองก็จะต้องหวานหน่อย เพราะว่าผัดให้เด็ก ก็จะเป็น ซีอิ๊วนิดนึง น้ำมันหอยหน่อย วันนี้ฝนไม่ตกนะทุกคน แต่ว่าอากาศครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย เราผัดไปสักพักหนึ่งพอให้มันหอม เราก็จะเติมน้ำลงไป น้ำสะอาดลงไปสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะ มันจะได้ไม่แห้งจนเกินไป อันนี้แล้วแต่นะ แต่ถ้าบางคนชอบแบบผัดแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปเลยนะเพื่อนๆนะ เด็กบ้านนี้ชอบแบบมีน้ำ ไม่ชอบแบบแห้งๆ จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้เราจะต้องปรุงเครื่องให้แบบพอดีนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่น้ำมันจะแห้ง ถ้าน้ำมันแห้งกว่านี้มันก็จะไม่ค่อยอร่อยละ เราก็จะลดไฟ ชิมดูอีกรอบนึง โอเค อร่อยแล้วทุกคน อืม คือถ้าจะเค็มก็เค็มไปเลย ถ้าจะหวานก็ ก็ให้มันออกแบบหวานมันๆอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าเค็มหวานเด็กบ้านนี้จะไม่กินนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นเมนูของเด็กน้อยนะเพื่อนๆนะ เขาอยากกินผัดฟักทองแม่ก็เลยผัดให้จริงๆแม่ซื้อฟักทองมาตั้ง เอ่อซื้อมาได้สองวันละ แต่ยังไม่มีเวลาผัด วันนี้เป็นวันที่เขาแบบหยุดเรียนพอดี ก็เลยผัดให้เขา ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไป โหระพานี่ก็ปลูกเองนะเพื่อนๆนะ ปลูกไว้ตะกร้าหนึ่งก็พอได้กินอยู่ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ปิดแก๊ส เมนูเนื้อผัดฟักทอง เป็นไงเพื่อนๆ น่ากินไหมเอ่ย